ได้ปลาส้ม เอ้า หางไปไสปลา บ่มีหางซะบ่ กินข้าว ข้าวก็กินหลาย ข้าวบ่ย่อย ปลาส้ม อื้อหือ กินเปรี้ยว กินปลาส้ม กินเปรี้ยว โอ้ ห่อแบบจั่งใดน้อ เป็นบ่น้อ ปิ้งปลาส้มครับ ไป เอาว่าละตัว มันสิมีแนวกีแนวปิ้ง ดังไฟแล้ว สวยงามทีเดียว เตาหมานเด้เนี่ย ว่าแม่นเตาถ่าน เตาหมาน เตาหมาน เนาะ